เรื่องย่อละคร คุณแม่แก้ขัด อรุณรดา นักเขียนนิยายสาวแนวสืบสวนสอบสวนฆาตกรรมที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ซ้ำยังถูกแฟนหนุ่มที่คบหากันมานานอย่างนพดลบอกเลิกอีกร้อนถึงเกวลินและยานากรสองเพื่อนซี้ต้องเข้ามาปลอบใจและถูกเกวลินลากออกไปปาร์ตี้อรุณรดาเมามากเมื่อตื่นมากลับพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงกับชายแปลกหน้าและได้มารู้ที่หลังว่าคือปาฏิหาริย์หมอหนุ่มรูปหล่อทายาทเจ้าของโรงพยาบาลวรการและเมื่อน้องสาวคนเดียวของอรุณรดาอย่างอรุณรตีที่มีความฝันอยากทำงานในวงการบันเทิงมาขอความช่วยเหลือเพราะถูกอดีตสามีอย่างวรเดชขู่จะแบล็กเมลทำให้อรุณรดาไม่มีทางเลือกต้องเอาเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นไปเรียกร้องค่าเสียหายกับปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์จึงยื่นข้อเสนอให้เธอมาเป็นคุณแม่แก้ขัดให้กับน้องมิกลูกชายวัย7 ขวบของเขากับภรรยาที่หายสาบสูญไปเมื่อ5 ปีก่อนเป็นเวลา6 เดือนอรุณรดาที่กำลังต้องการเงินไปช่วยน้องสาวจึงตอบตกลงงานนี้เรื่องราววุ่นวายต่างๆก็เกิดขึ้นนายจะต้องรับมือกับวิลาวันนักลงทุนสาวเจ้าของกลุ่มวีวันที่ดร.ปารเมศพ่อของปาฏิหาริย์อยากให้แต่งงานด้วยเพราะต้องการเงินลงทุนเพื่อทำการวิจัยโครงการสเต็มเทคทั้งยังมีจรัญเจ้าของกิจการรีสอร์ทหรูที่เข้าหาอรุณรตีเพราะมีจุดประสงค์บางอย่างและคเชนหนุ่มหล่อมาดอบอุ่นนิสัยดีที่เข้ามาพัวพันในชีวิตของเธออีกเมื่อสัญญาที่ต้องรับผิดชอบเพราะความจำเป็นก่อให้เกิดเป็นความรักขึ้นในใจของทั้งคู่หัวใจที่เหมือนจะปิดตายของปาฏิหาริย์ค่อยๆเปิดออกอีกครั้งแต่การกลับมาของพิมรดาภรรยาของปาฏิหาริย์ที่หายไปเมื่อ5 ปีที่แล้วแถมยังทำตัวน่าสงสัยได้สร้างความสั่นคลอนใจให้ทั้งคู่ปาฏิหาริย์และอรุณรดาจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้อย่างไรบทบาทของคุณแม่แก้ขัดและภรรยาปลอมๆจะเปลี่ยนชีวิตของอรุณรดาไปมากน้อยแค่ไหนทุกอย่างจะจบด้วยดีหรือไม่ต้องติดตามชมออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคมนี้